สวัสดีครับผมเทมพิยทันสมตนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่มิตซูเอเชีย วัฒนาราชพฤกษ์นะครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าสองตัวนี้ครับ misubishi Triton ชุดแต่ง Ralliart นะครับ อยู่กันเปรียบเทียบ ระหว่างสองตัวนะครับสี่ตัวสี่ประตูกับตัว กระบะตอนครึ่งนะครับ อะไรที่มันแตกต่างกันบ้างและอะไรที่ ราคามันจะประมาณไหนคลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจได้มากขึ้นนะครับดูจากช่วงตรงหน้านะครับเป็นกับ ทั้งสองตัวเลยที่เหมือนกันเลยคือมันก็จะมีเรื่องของกระจังหน้าสีดำ สีเงาดำนะครับเป็นชุดเป็น Piano Black นะครับก็จะทำให้ดูสปอร์ตดู ดูเท่มากขึ้นนะครับไฟหน้า นะครับไฟ ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ที่เดียวกันเลย นะครับ ก็ข้างหน้าก็จะมีแค่นี้ครับก็จะมีพวกกันชนด้านหน้านะครับก็จะเป็นเรื่องของสีแดงมีสีแดง มีเครื่องหมาย สติกเกอร์ Ralliart เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับนะครับผมสีแดงตัดกับตัวรถที่มีสีขาวและสีดำของกระจังหน้าได้สวยงามมากครับเหมือนกันเลยครับ มาดูกันด้านข้างกันบ้างครับด้านพร้อมกับล้อแม็กสีดำขนาดสิบหกนิ้วนะครับ และก็ พร้อมกับ บังโคลนนะครับสีแดงครับตัดกับตัวรถได้อย่างสวยงามครับเรียกว่า สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับและกระจกข้างนะครับเป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับตัวรถได้สวยงามแล้วก็มีเนี่ยครับไฟเลี้ยว นะครับ เบ้าจับประตูนะครับเป็นสีดำกับตัดตัวรถผมว่าสวยนะผมชอบนะครับ ตัดกับตัวรถด้านข้างมีสติ๊กเกอร์ครับสีแดงเป็นชุดแต่งของ Ralliart เลยนะครับ ด้านข้างล้อ มาดูด้านหลังของสองตัวนี้กันบ้างครับเรียกว่ามีข้อแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับก็เรื่องของกันชนด้านหลังนะครับของตัวนี้ก็จะมีมาให้นะครับเป็นสีดำตัดกับตัวของสีรถได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว
ตัวนี้นะครับ
มีบานจับที่ใหญ่ขนาดใหญ่เลยนะครับเป็นสีดำ แววนะครับนี่ก็เป็นมิตซูโลโก้มิตซู แล้วก็ไทรทันชัดเจนนะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกไฟดวงที่สาม ไม่ได้อยู่ที่ข้างหน้านะครับมาอยู่ตรงนี้แทน นะครับพร้อมกับตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับมี อย่างที่บอกเหมือนกับตัวนี้ทุกอย่างครับเพียงแค่ตรงนี้ตัวนี้ไม่มีกันชนนะครับตัวนี้ตัวสี่ประตู นะครับด้านหลังด้านข้างแล้วไปดูด้านในกันว่าเขาให้อะไรไททัน
ของเจ้ากับเรามาบ้างนะ
Mega Cab หรือตอนครึ่งนะครับก็มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับว่างสายด้านซ้ายก็มีการ เเพิ่มเสียงเป็นโหมดของหน้าจอนะครับสัมผัสหน้าจอนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ ไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะครับเบาะ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ชุดพวงมาลัยตรงนี้นะครับเบรกมือ แถมที่วางแก้วน้ำสอง สองอันนะครับมี power outlet ให้ นะครับชุดแอร์แอร์นี่เย็นจริงๆนะครับผมลองแล้วนะครับปรับได้สี่ระดับนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอันนี้คือปรับพัดลมนะครับนี่ปรับความเย็น นะครับผม สวยงามนะครับ ครับและนี่คือด้านในของเจ้าไททันสี่ประตูนะครับมาดูกันว่ามีอะไรมาให้กันบ้างเป็นพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับพวงมาลัย พวงมาลัยไม่ใช่มัลติฟังก์ชันเหมือนตัวนู้นนะครับเบรกมือเห็นว่าจะคล้ายๆกันเลยครับแต่ที่แตกต่างกันคืออะไร หน้าจอครับตัวนี้ไม่มี นะครับตัวนี้ยังไม่มีหน้าจอนะครับแต่ตัวนู้นมีหน้าจอแล้ว นะครับเกียร์ตรงนี้นะฮะเบรกมือใช้ได้งานปกติเลยครับผมแก้วน้ำที่ตั้งแก้วน้ำที่เก็บของที่พักแขนตรงนี้มีเยอะแยะให้มากมาย นะครับแทบไม่ต่างอะไรกันเลยมีกับเจ้าสองตัวนี้ความแตกต่างกันอยู่ที่แล้วแต่คนจะเลือกเลยนะครับตัวนี้
บ้างครับ
มีเรื่องของจอมาให้นะครับ มีกันชนมาให้ ตัวนี้ไม่มีจอครับไม่มีกันชนด้านหลังให้นะครับแต่ได้สี่ประตูมา ก็แล้วแต่ทุกคนอยากจะใช้แบบไหนอะไรก็ว่ากันไปครับอยากจะได้ รถครอบครัวพาลูกพาหลานพาพ่อพาแม่ไปเที่ยวนะครับรถคันนี้จะตอบโจทย์มากกว่า แล้วคนไหนอยากได้ในเรื่องของบรรทุก บรรทุกของนะครับจะไปไหนบรรทุกของเข้าสวนคันนี้ตอบโจทย์แน่ๆนะครับมาและราคาของเจ้าสองตัวนี้ไม่ขี้เหร่กันเลยนะครับสี่ประตูตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน ห้าพัน บาท ส่วนตอนครึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ก็ คิดว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้มากขึ้นนะครับว่าจะซื้อตัวไหนดี นะครับแล้วถ้าใครอยากจะสนใจรถรุ่นไหนของมิตซูก็มาได้ที่ศูนย์ของเรามีบริการให้ทุกคันเลยครับมีสามารถ test drive ทุกคันของมิตซูได้เลยครับ <coughs> สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ